เซนโปโร ให้คุณค่าให้ชีวิต
โอ้ยเว้านำอาหารการกินก็จะเป็นแพงมีแต่แนวแพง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  ไปซื้ออีหยังก็แพงเงิน100บ่ได้พอสามอย่างซื้อนั่นก็แพงซื้อนี่ก็แพงค่าน้ำก็แพงค่าไฟก็แพง คันแนวกินว่าซั่นแต่กี้ก็ซื้อได้บักหลาย100เดี๋ยวนี้ได้สองสามอย่างได้น้อยน้อยเศษเนี่ยซื้อๆน้อยๆน้อยๆก็20 30ทุกมื้อนี่มันเป็นหยังจังมีแต่อาหารมีแต่แนวแพงๆแท้เศรษฐกิจพอเพียงได้จัง
ยาย ยาย เจ้าบอกอีหยังพุ่ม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 อยู่คือจมคือผีบ้าเห็นไหมเจ้า
ข่อยก็เว้านำอาหารการกินนี่ละเฒ่าแต่แม่นมันแพง
บอกน้ำอาหารการกิน
ค่าน้ำก็ว่าแพง250ค่าไฟก็เกือบ
แพงก็จะไปจมของมันพ่อ
300เงินพันเจ้าให้มื้อวานนี่สิเบิดแล้วสิเบิดแล้วข่อยซื้อแนวอยู่แนวกินสิเบิดแล้ว
เบิดแต่สร้างหัวมัน ข่อยมาเมื่อนี้ข่อยก็
นั่น
เรียนนี่ข่อยก็สิมาเอาเงินน้ำเจ้า500
เจ้าเสียเงินไปหยังหั่น
เอาเงินไปตีไก่มันก็ไม่ตีไก่อยู่
เงินอีกแล้วบ่
เออเอาเงินอีกแล้วเขาบอกเตี้ยมันก็ยังกบ
วันเสาร์อีกแล้วบ่
เออวันเสาร์
มันก็สมาฮอดวันเสาร์วันอาทิตย์ไว้แท้
เออมื้ออื่นกับเป็นวันอาทิตย์กับตีไก่อีกคือเขาออกมามา
มาคือตีดูแท้ไก่นั่น
อย่าเบ้าเง่าหลายเอาเงินมา500พ่อ
มันบ่มีดอกมันบ่พอ500ดอกมันเบิดเราไปตลาดเบิดเรา
บ่พอได้ก็ยังเอาให้หลายกว่านั้นอยู่ดิ
แน่มันเหลือเท่านี้เอาไป100เดียว เอา100เดียวพอ
เอามาหยังร้อยเดียวมันสิพ่อมันบ่พอเหรียญเด้
เจ้าจะเว้าเด้อเด่นเด้อบ่แม่นได้เด้อเด่นเด้อบ่แม่นเนี่ยเด้อ
เอาเหรียญ คันมันเหรียญถือมันก็ได้คือเก่าเงินร้อยเดียวมันบ่พอลงดอก
ลงสองเที่ยวบ่ได้บ่100เดียว
โอ้ยอายเขานักเลงกระจอกเขาว่า
ต้องว่า100 เด้เนาะ
เอามาอีกมาอีก
เอา 200ซะนะ
200มันก็บ่พอดอกเอามาอีกอยู่มือเอามา
พอแล้ว เอาไว้ถ้าซื้อกับข้าวแลงอันนี้
เจ้าที่แพงไปยังนี่ตายเจ้าเอาไปนำอะไรหรอกเงินเอามาเอามา
ตาย เอา300ซะนะไป
300กับ300ให้ได้300แค่นี้เห็นบ่
จะแม่นสั่งซะมื้อใดก็เงิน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 
เอาคนมันก็ใส่เงินล่ะตายแล้วเจ้าเงินไปนำบ่ได้หรอกยายเจ้าอย่าแพงหลาย
บ่ได้ก็สร้างขอให้มีใส่มีกินต่อไป
ยามลูกหลานมาขอเจ้าก็อย่าสิแพงหลายเอาให้เขาไปโลดใส่ไปโลดเลี้ยงเงินเลี้ยงคำนะ
บ่แพงจักเม็ดสำหรับลูกหลานข่อยบ่แพงจักเม็ด
คอยไปหาไม้เจ้ามันหลายกว่านี้เลี้ยงเงิน
มันเป็นจังซี่ล่ะคันเว้านำเงินนั่นเจ้ามีแต่แนวเสีย มื้อเช้านี่ก็มาไปซ่อมหม้อแบดไปต้อยปลาก็บ่ได้จักโตได้เลยได้ซื้อเนื้อนี่เห็นบ่นี่ จะแม่นมันยากแต่แนวอยู่แนวกิน ยากนำลูกนำหลานเจ้านั่นละ ข่อยว่ามีลูกมีหลานดอกเฮ็ดให้กินข่อยก็ยากตื่นขึ้นค่ำมาจักสิใส่หยังแน่เงิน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 แพงแพงหยังกะแพง
ป้าครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เออหวัดดีบักละแดงบอก
ครับ
กับแก้มตอนนี้มาหยังลูกเอานั่ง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 
อัน
กินข้าวกินน้ำสักก่อนเห็นบ่แม่ป้ากำลัง
ไม่ป้าซุ่มหยังครับอยู่นี่
จมเหม็นซื่อๆนี่แหละเรื่องอาหารมันแพงสร้างมันต่อกินน้ำก่อน
อัน
นายเข้มมากินน้ำกินข้าวป้าสิพาเฮ็ดแนวกิน
พอลุงไปใส่ครับ
นี่ป้าเว่าพื้นลุงโต ป้าแห้งศูนย์นี่เรื่องอาหารมันแพงมุโตที่กินบ่เขานี่
บ่กินหรอกครับผมกินมาแล้ว
กินซะก่อนเนาะหล่ะเนาะจังเมื่อเนาะ คือมาจังสี่ฮะนี่มันบ่มันนั่นบอกมันบ่น่ะเลิกโรงเรียน
เลิกแล้วครับ เลิกแล้วครับ
สิไปจังไหนก็เว้ามา
อันผมมาสิมาขอเงินแม่ป้าครับแต่คนละ
ขอเงินบ่ลูก
ครับ
ว้ายแม่ป้าบ่มีเงินมีเงิน1,000จ่ายเจ้าพนักกิจไป300จ่ายค่าน้ำไป200ค่าไฟไป เบิดแล้วเหลือเงิน300ให้พ่อลุงโตไปตีไก่ แต่จังว่าเดี๋ยวนี้ลุงโตดันตีไก่มาแล้วผันว่าเสียเงิน ไปเลยเป็นบ้าแม่บอก
วางสัตว์
เสียเงินเบิดสุบาทหลายได้เป็นบ้า เลยมาหาป้านี่ล่ะเอาสาก ตำดาบผู้นั่น ตำดาบผู้นี่แลนอ้อมบ้านอยู่เดียวนี่แลนไปพุ่นแลนตำผู้นั่นผู้นี่ดีแล้วลูกมาหลานมา ถ้าเอาลุงเจ้าไปวัน
โอ้ผมบ่อยู่แล้วเป็นบ้าเลย
หาหมอกันได้หล่ะเด้อ ถ้าเอาลูกไปหาหมอก่อนพากูไปจับเอาลูกไปหาหมอก่อนสูอย่าเฝ้าไป
ไม่ป้าเลยไหมผมบ่อยู่แล้วครับผมบ่อยู่แล้ว
สมน้ำหน้ามึงบ่ได้เงินกูบ่ไป มันเป็นจังซี่ล่ะเด็กน้อยมื้อนี้มันหัวอ่อน มันหัวอ่อนกอลุงมันอยู่ มันไปโลดบ่ได้เงินคอยดอก อยากหัวตัว กูแห้งเมื่อยเรื่องอาหารการกิน มื้อแลงนี่มันสิได้กินบ่นี่บักเขือกับแพงอีหยังกับแพง นี่แต่แนวแพงๆผู้ใดก็มีขอแต่เงินคันลูกหลานมาก็ขอแต่เงิน
ยาย ยาย
คันผัวก็ขอแต่เงิน
ยายเจ้าเว้าเรื่องหยังลูกๆหลานๆเดี๋ยวนี้
เจ้ามาหรอบ่
ก็มาเดี๋ยวนี้ล่ะเนาะ
ใส่ว่าไปตีไก่
เฮ้ยตีไก่ก็ตีแล้ว
ใส่ว่าสิลงไปหน้า
เอาไปหน้าเขาก็ไปเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ไป
มาสิไปอัดกันแท้น่ะมันหลายบ่
หลายฝนตกก็บ่จักตีมันเจ้าเว้ากับผู้ใดคือว่าลูกๆหลานๆลูกๆหลานๆเด็กน้อยเขามายามข่อยตี
<laughs> คอยเว้ากับหลานเขาบักแดงกับบักเข้มมันมา
ตี มาแดงก็บ่เข้มมันมาเขามาให้หยังหั่น
เออ เขามาหาเจ้าละเจ้าผัดบ่อยู
ตี เอ่กับแมนอยู่บ่อยู่เจ้าอยู่แล้วก็แล้วคือเก่าเนาะกับเจ้าอยู่ก็แล้วไปตัวแล้ว
คอยได้บอกมันกินเขา บักลาทากินเขาก้อนสั่งก็กำลังสิเฮ็ดแนวกินให้มันกินแม่เฒ่ามันก็บ่อยู่กิน
ที่เขาบ่กินดอกเด็กน้อยเขาบ่ค่อยกินเขาดอก
เออ มันหลดแลนไปผุนมันมาขอหยังเจ้าหูบ่
จักแล้วเนาะ เขาสิมาขอ
มันมาขอสาก
นี่ ข่อยว่าเขามาขอเงินเขาก็เคยมาขออยู่เขามาขอสากเนี่ย
มันมาขอสากข่อยได้ว่ามีอันเดียวข่อยบ่ให้ดอกบักลาแม่บ่ให้มีอันเดียว
มาขอสากแค่นี้
เออพอลุงตัวเฮ็ดอันเดียวข่อยวางสิข่อยได้บ่ให้มัน
สากซ้ำนี่เจ้าเดียวให้ลูกให้หลานข่อยบ่ได้บ่
แต่ซ้ำนี่ล่ะ เอาให้จังไหนมันมีอันเดียวดิ
เขาบากหน้าบากตามาขอกระดอกกระเดหน้าบากตาสากข่อยเฮ็ดให้ไหมก็ได้ตัวเดียว
เป็นบ้าเนาะเจ้ามีอันเดียวข่อยสิตำใส่หานี่
เอาข่อยเฮ็ดให้ไหมก็ได้ข่อยยังว่า
แต่สันกะแลนมันไปให้มันเถอะแม่มันไปว่ามันฮอดวัดตัวเดียวนี่แม่
เขาไปฮอดไกลแล้วบ่ เด็กน้อยมันไปฮอดไกลแล้วบ่
บ่ทันเอาฮอดวัดดอก
เข้มเอ้ย แดง
ก็ไปทำไมเจ้าเสียแรง
เจ้าเอาไป มาเอาสากมาเอาสาก
สมน้ำหน้าว่ามันไปทั้งลุงทั้งหลานมันบ้าทั้งลุงทั้งหลานบ่พูดแต่เมียเว้ามาเว้าน้ำลูกน้ำหลานแต่เมียเว้าน้ำผัวแต่เมีย
โอ้ยพี่บ้าซอยแล้วพี่บ้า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  โอ้ยเจ้าเป็นหยัง พี่บ้าพี่บ้าพี่บ้า พี่บ้าแล้วเอาสากตำดากที่มันนั่นพี่บ้านั่นเด้มาแม่มาแม่โอ้ยซอยเด้ซอยเด้พี่บ้าแล้วสากตำดาก โอ้ยพี่บ้ามาแล้ว พี่บ้าพี่บ้าเร็วเร็วเร็วซอยเด้พี่บ้ามาเร็วซอยเด้ซอยเด้ไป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 พี่บ้ามาเลยไปไปไป ไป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 มาแม่มาแม่ มาแม่มาแม่โอ้ยพี่บ้าซอยเด้ซอยเด้พี่บ้าได้แล้วมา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 เร็ว มาไปไปเร็วพี่บ้าไรก้อนนั่นมันถือสากเอาพอไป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  ซอยเด้ซอยเด้เร็ว เร็ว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 พี่บ้าเดินมันเดินมาแล้วนั่น เร็ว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  ซอยเด้พี่บ้ามาเร็ว ซอยเด้ ไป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  ซอยเด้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  ซอยเด้ ซอยเด้พี่บ้ามาเราซอยเด้พี่บ้าครับพี่บ้าถือสากกับเรือมาแล้วซอยเด้ครับซอยเด้ เออ ซอยเด้พี่บ้ามาเราโอ้ยซอยเด้พี่บ้ามาเร็ว ซอยเด้ซอยเด้ สากสากซอยเด้พี่บ้ามาเร็วซอยเด้ ซอยเด้พี่บ้ามาเร็วซอยเด้ ซอยเด้พี่บ้ามาเร็ว ซอยเด้ ซอยเด้พี่บ้ามาเร็ว ซอยเด้พี่บ้ามาเรา ซอยเด้ ซอยเด้พี่บ้ามาเร็ว เด้พี่บ้ามาเร็วว้าว ซอยเด้พี่บ้ามาเร็ว ซอยเด้พี่บ้ามาเร็ว ซอยเด้ ซอยเด้พี่บ้ามาเร็วซอยเด้ ซอยเด้ ซอยเด้ พี่บ้ามาเร็วซอยเด้ ซอยเด้ พี่บ้ามาเร็ว เด้ซอยเด้ โอ้เสียวดาบเทว่าเลย
แดง
มาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาอย่าเข้ามาลุงอย่าเข้ามา
ฮะ
อย่าเข้ามาอย่าเข้ามา
เขามาหยัง
เจ้าถือสากมานำนั่น
สากมันเป็นหยังมาเบากับพ่อลุงมันกันนะ เข้ม มันสูเป็นหยังสุแลนนี่จากพะลุงหยังเด้อนี่
กระเด็นตัวน้องพ่อลุงถือสากมาหยังสนะมาตำดากหมู่ผมบ่
อุ้ยผู้ใดว่ากูสากตำดากคนเดี๋ยวนี้กูแล่นเอาสากมาส่งสู
ถือมาหยัง โอ้ยหมู่ผมไม่ได้เอาสากเด้ล่ะ
ฮะ
หมู่ผมไม่ได้เอาสาก
พวกผมไปขอเงินนำแม่ป้ามึงหันนี่
แม่ป้ามึงคือว่าสูไปขอสากแล้วว่าให้คือวางสิกูได้เรียนเอาสากมาส่งสู
มันบ่แม่นหมู่ผมไปขอเงินไปเรียน ไฮโลอยู่ในบ้าน
ขอเงินไปเล่น
อ่า
ว้าย